สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ลูกปูตายหมดแล้วนะครับ
อุ้ย
และแล้วซาร่าก็มีเพื่อนชื่อกูตี้นะครับ
ไปดูกันเถอะ
เป็น
เราไปดูกันเถอะแล้วกุตตี้จะเดินแล้ว
เป็นเป็นเต่านา
มาดูนี่
เป็น เป็นตานะ เป็นเต่านา
มาเลย ครับ ชี้ชี้ให้ดูหน่อย
นี่ครับ เป็นเต่านานะครับ
จับเบาๆโอ้ จับได้ป้าแต่ยังจับเลยครับเออ
กระดองมันแข็งมากเลย
ครับผม มาดูซาร่ากันนะครับ ซาร่ามีน้องแล้ว น้องของซาร่าชื่ออะไรนะ
กูตี้ครับ
กูตี้ครับ กูตี้เอามาจากไหนครับ
เอามาจากทุ่งนาครับ
ทุ่งนา
และแล้วลูกปูตอนนี้สสลายตายไปหมดแล้ว
เอา ละ ซาร่า ซาร่าอยากออกมายัง
อยากแล้วครับ
อยากแล้วเหรอครับ อย่าให้บินอุ้มมานะ
ไม่ อยากให้ป้าอุ้มมา
โอ้ตัวนี้ชื่อกูตี้นะครับ
มีปากด้วย
ป๊าป๊าจับได้จากทุ่งนา
ตัวนี้ขู่นะ
น่าจะดุครับ มันไม่คุ้นคน
มันอยู่ได้กี่วันแล้วนะ
อยู่ได้กี่ มันเป็นเต่าป่าครับ
มันไม่ได้ขู่ป้านะ
อืม นี่หน้าตาของกูตี้
อุ้ยป้าต่ายครับ เอาออกมาเดี๋ยวมันก็ขู่หรอก
นี่ท้องของกูตี้
เอาเอามาวางที่พื้นเลยครับ
เดี๋ยวเราจะวางข้างนอกกันนะครับ พากูตี้ออกกำลังกาย
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ขู่เอาหรอก
ไม่กลัวครับ ไม่กลัวอ่ากูตี้ กูตี้อ้าว กูตี้ กูตี้ กูตี้หน้าตาจะแบบแปลกๆหน่อยครับ ไม่เหมือนกับซาร่า
กูตี้หน้าตาน่ารักมากเลย
ซาร่าเป็นเต่าญี่ปุ่นทำไมอ้าปากด้วยด้วยครับคุณผู้ชม
เขามีปาก
เขามีปากครับ
และจมูกตรงนี้
อย่าเอามาใกล้ อย่าเอามือมาใกล้ครับ
เดี๋ยวมันกัด
เดินชี้ด้านข้างเลยดูมือเขานะครับ อืม
ป้าตาครับไปเอาซาร่ามาครับ
ครับผม มันต้องเอาตัวเดียวครับ ต้องมีคนช่วยป้าต่ายดูน้องวินบอกช่วยดูอ่ะ
ก็ช่วยดูไงครับ
กูตี้เป็นเต่านา เดินเร็วมากครับคุณผู้ชม
ขนาดวันนั้นยังหาที่สุดท้ายได้ที่ที่ข้างใบเตยนี่ครับ
วินจับให้ดู
วินต้องจับให้คุณผู้ชมดูหน่อยเนี่ยจับแบบป้าต่ายจับเนี่ย
อ่า อ่าจับอย่างเงี้ยนี่อย่างนี้ก็ได้เนี่ยกดอย่างนี้วิน
ตัวเลย
วิน ยกขึ้นเลย
ไม่ผมจะจับเชน
อุ้ย
ลงมาดูครับ
ทำไมซาร่ามัน ลายอย่างนั้นน่ะ
ลายเลย
ลายใต้คอเป็นงูเลย
ใช่
กูตี้เลยไม่ออกมาเลยอ่ะ กูตี้กลัว
กลัวอะไรครับ
กลัวตก โอ้ชนป้าต่าย
เอา ไม่กล้าออกมาเว้ย ออกมาแล้ว น่าน่ารักไหมครับ
น่ารักมากเลยครับคุณผู้ชม กูตี้เดินเร็วมากเลยครับ
กูตี้เป็น วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่าเต่ามีกี่ขาเต่าเอ้ยเต่าเต่ามันมีสองขาสองขาเดินมา มันคันอีเอกอีเอกมันคันคัน้อีเอกเอกเอก
โอ
เราได้ขันเนี่ย
<laughs> คุณผู้ชม
ตรงนี้ทำไมมันแดง
อุ้ย
ตรงนี้แดงอะไร
ย้อมสีครับ ไม่คุยกับคุณผู้ชมเลยอะครับ
นึกว่าโดนกัดมา
No
น้องเลย
ไปเลย
ไป
ไปเลย
ไป
ป๊าป๊าพาพี่ซา
เดินไปเลย
ลุย
ร่ามาแล้วครับ
ไปเลย
ซาร่าเป็นเต่า
ญี่ปุ่นนะครับ
เต่าญี่ปุ่นนะครับ
ไปเลย
ซาร่าอายุสี่ขวบแล้ว
สี่ขวบครึ่งนะครับส่วนกูที่อายุสองขวบนะครับ
คุ้นคนมาก เอาเดินไปหาป๊าป๊าแล้วครับ
ไปไหนไปไหน
ส่วนแมวอายุสอง
ไปหลังบ้านไปไปหลังบ้านไป
สองขวบครึ่งนะครับ
ไป หลังบ้านเลย
ส่วนผมห้า
ซาร่ามือ
ห้าขวบนะครับผมเป็นพี่
อ่ะผมมาจับครับ
หลังบ้านเลย